สำหรับดวงดาวที่โคจรโดดเด่นหนุนดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนี้ ก็จะเป็นดาวศุกร์ดาวตัวแทนของการเงินความรักความสุขความสนุกสนาน ที่จะเข้าไปเคลื่อนตัวอยู่ในราศีพฤษภได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ดาวศุกร์ในปุตตานี่แหละค่ะจะช่วยหนุนให้ชาวมังกรเกือบตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ คุณจะได้พบกับเรื่องราวที่น่ายินดีเข้ามาในชีวิต หลายคนก็จะได้เริ่มต้นใหม่ หรือจะได้รับสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ส่วนดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะ และก็ยังเป็นดาวสินทรัพย์หลักทรัพย์ของคุณในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ก็จะเข้าไปโคจรเป็นมหาจักรในภพสุภะ จึงถือว่าดวงดาวจะส่งเกณฑ์ส่งโอกาสให้ชาวมังกร จะมีโชคใหญ่หรือจะมีความสมหวังสำเร็จ จะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีเกียรติมีฐานะ เป็นที่ยอมรับนับถือในวงกว้างส่วนดวงดาวทั้งหลายนะคะที่โคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้น จะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนกรกฎาคม คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรนะคะ และหากท่านใดนะคะ ที่คุณไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีมังกรรับฟังคำพยากรณ์แทนได้ค่ะ และชาแนลของแม่หมอนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา จากนั้นก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ เอาละค่ะชาวมังกรทั้งหลายคะสำหรับโชคชะตาของคุณนะคะ ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ แม่หมอก็มองว่าน่าจะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยความผ่อนคลายสบายใจที่มากขึ้นแล้วค่ะ เนื่องเพราะว่าดาวศุกร์ในที่สุดก็จะย้ายออกจากตำแหน่งที่อ่อนกำลังในวันที่สองกรกฎาคม และเมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนั้น ก็จะส่งผลดีกับชาวมังกรนะทำให้ปัญหาความวุ่นวายเกี่ยวกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัย มันจะลดน้อยลงไปนะคะ เนื่องเพราะว่าก่อนหน้านี้ ดาวศุกร์เขาก็โคจรอ่อนแรงอยู่ในราศีเมษนะคะ ก็ทำให้ชาวมังกรจะต้องคอยเป็นธุระจัดการนั่นนี่ให้กับคนที่บ้าน หรือก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องเสียเงินจ่ายเงินไปกับบ้านกับรถนะคะ เพราะมันถึงเวลาที่จะต้องซ่อมตรงนั้นซ่อมตรงนี้พอดี เอาล่ะ พอดาวศุกร์ย้ายออกจากราศีเมษนะคะ ก็จะทำให้ความวุ่นวายในบ้านของเราจะน้อยลงไป แต่ว่าปัญหานอกบ้านนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับคนข้างบ้าน ตรงนี้ก็ถือว่าจะยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะเคลื่อนตัวอยู่ในอริเนาะ นั่นก็แปลว่าเพื่อนบ้านคนใกล้ตัวนี่แหละ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจลำบากใจ ยังไงชาวมังกรก็จะต้องอดทนกันนะคะ เพราะว่าเราย้ายบ้านหนีเขาไม่ได้ซะด้วยเอาล่ะอย่างไรก็ตามค่ะด้วยมาตรฐานเกษตราธิบดีของดาวศุกร์นั้น ก็ถือว่าจะส่งผลทำให้ชาวมังกร คุณจะเบาสบายใจขึ้นมาบ้างค่ะ ดาวศุกร์ในปุตตะก็จะช่วยดึงดูดสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เข้ามาให้คุณได้รับมากขึ้นใครที่กำลังว่างงานกำลังหางานก็จะต้องรีบยื่นใบสมัครกันในช่วงที่แม่หมอลงคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะคะ ถือว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานใหม่ที่มั่นคง หรือว่าจะมีเงินเดือนมากกว่าที่เก่าหรือใครนะคะที่คุณอยากจะลองลงทุนบุกเบิกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ อยากจะลองค้าขายเล็กๆน้อยๆทำอาชีพเสริมทำคอนเทนต์ ก็ถือว่าดาวศุกร์นี่ละค่ะจะช่วยหนุนให้คุณได้พบกับความสำเร็จที่รวดเร็วมากขึ้นนะคะภพปุตตะนั้นก็ยังหมายถึงสิ่งใหม่หมายถึงความน่ายินดี ดังนั้นค่ะในอีกความหมายก็คือชาวมังกรจะได้ซื้อข้าวของเครื่องใช้ใหม่ๆเข้าบ้านบางคนก็อาจจะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่จะเป็นลูกหลานบริวาร หรือว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวก็ได้ค่ะ ส่วนดาวอาทิตย์นะคะที่เคลื่อนตัวอยู่ในราศีมิถุน อยู่ในตำแหน่งอริไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคม ตรงนี้แม่หมอมองว่านะคะดาวอาทิตย์จะเกื้อหนุนให้ชาวมังกรครึ่งเดือนแรกนี้ คุณจะดวงดีดวงแข็งมากกว่าใคร ถ้าหากมีใครคิดไม่ดีกับคุณไม่หวังดีกับคุณ สุดท้ายก็จะแพ้ภัยตัวเองนะคะ ดาวพุธกับดาวพระเกตุที่โคจรเล็งลัคนาเกิดนะคะ ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์ปฏิภาณไหวพริบทำให้เจ้าชะตามักจะสามารถแก้ไขปัญหายากๆได้อยู่เสมอ อย่างไรก็ตามค่ะชะตาชีวิตของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นอาจจะเป็นจุดที่คุณจะต้องระมัดระวังตัวและก็อย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิตกันนะคะเพราะว่าในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของคุณดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะนั่นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วคุณจะต้องระวังความใจร้อนความหุนหันพลันแล่นนะคะการที่เราพูดอะไรตรงๆแรงๆออกไปแล้วมันอาจจะทำให้มันมีเรื่องของการทะเลาะมีปากเสียงทั้งกับคนใกล้ตัวหรือว่าคนในครอบครัวนะคะในหลายคนนะคะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะป่วยไข้ไม่สบายได้ค่อนข้างง่ายนะคะจากนั้นค่ะในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมทั้งดาวพระเกตุแล้วก็ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพอรินะคะและเมื่อดาวพุธโคจรเป็นอริก็แปลว่าคำพูดคำจาของเรามันจะไม่เข้าหูคนอื่นนะคะหรือว่าอีกฝ่ายก็จะมีความเข้าใจผิดในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารดาวพระเกตุก็จะกระตุ้นนะคะทำให้ตัวคุณมักจะมีความฟุ้งซ่านมีความระแวงระวังไม่ไว้ใจใครเอาล่ะครึ่งเดือนหลังเนาะชาวมังกรจะต้อง balance ตัวเองให้ได้และก็อย่าได้ไปสนใจใส่ใจกับคำพูดของคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับเรานะคะบางคนเกิดมาเพื่อเป็นมิตรค่ะแต่บางคนนั้นเกิดมาเพื่อเป็นศัตรูดังนั้นถ้ารู้แล้วว่าใครที่เห็นแก่ตัวใครที่มักจะเข้ามาเอาเปรียบก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปแคร์ความรู้สึกคนพวกนั้นนะคะปิดท้ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอริเอาล่ะตรงนี้ชาวมังกรคุณจะต้องระวังจะเกิดปัญหาเกิดความวุ่นวายในงานในสิ่งที่คุณรับผิดชอบค่ะและก็ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมวันเดียวกันนั้นก็ถือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ๆของคุณเช่นกันเนื่องเพราะว่าดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีกันจะย้ายออกจากความเป็นมรณะได้สักทีตรงนี้แม่หมอมองว่าด้วยพลังงานของดาวอังคารนะคะจะส่งอิทธิพลทำให้ชาวมังกรนะคะปลายปลายเดือนนี้คุณจะมีความขยันขันแข็งจะมีความกระตือรือร้นที่มากขึ้นหลายคนก็มีเกณฑ์จะได้ท่องเที่ยวได้เดินทางไกลอาจจะได้ไปต่างประเทศกับพี่น้องกับคนในครอบครัวนะคะสำคัญไปกว่านั้นค่ะดาวอังคารเดิมทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จเมื่อได้เข้าไปเสวยมาตรฐานมหาจักรในภพสุภะภพแห่งความเจริญรุ่งเรืองสมหวังก็ย่อมจะส่งผลไปในทางที่ดีนะคะเกี่ยวกับโชคลาภลาภลอยที่จะมีเข้ามาสู่ชาวมังกรเอาล่ะถึงแม้ว่าคุณจะต้องเจอกับปัญหาเจอกับข้อติดขัดอยู่บ้างนะคะเพราะว่าดาวหลายดวงไปชุมนุมรวมตัวกันในภพอริก็จริงแต่ว่าในเรื่องของโชคลาภโชคใหญ่ก็ต้องบอกเลยว่าชาวมังกรนี่แหละจะโดดเด่นดวงดีไม่แพ้ใคร เรียกว่าคุณจะได้รับลาภผลจากดาวอังคาร ชีวิตจะรุ่งเรืองจะสมหวังจะมีรางวัลตอบแทนคนขยันอย่างแน่นอนนะคะ ในด้านการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมังกรนะคะ จะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็ง ไปจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ดังนั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่าดวงการงานของคุณเกือบตลอดทั้งเดือนนี้ ยังอยู่ในเส้นทางของความก้าวหน้าความสำเร็จหลายคนก็จะได้ลูกน้องได้บริวารใหม่เข้ามาช่วยงาน หรือใครที่กำลังมองหางานใหม่อยากจะเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆ อยากจะลองทำอาชีพเสริม ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังดั่งใจ ดาวอาทิตย์ก็ยังโคจรเป็นราชาโชคหนุนดวงชะตา ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ ก็ถือว่าดาวอาทิตย์จะส่งผลให้ชาวมังกรจะสามารถเอาชนะอุปสรรคศัตรูคู่แข่งขันได้ แต่พอหลังวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปแล้วนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายไปเป็นมหาจักรเล็งลัคนาเกิดของคุณดังนั้นก็ต้องยอมรับค่ะว่าครึ่งเดือนหลังอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวมังกรจะต้องเหนื่อยจะต้องหนักจะต้องสู้ก่อนการงานถึงจะสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจ คนค้าคนขายก็จะต้องแข่งขันแย่งชิงลูกค้า ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ บางครั้งบางทีคุณอาจจะพบเจอปัญหาเกี่ยวกับทีมงานเพื่อนร่วมงาน หรือว่าอาจจะต้องฝืนใจไปทำงานกับคนที่คุณไม่ชอบหน้าก็ได้นะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภสำหรับดาวศุกร์ค่ะที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีนั้น ก็ย่อมจะส่งผลทำให้การเงินการทองของชาวมังกรกลับมาอยู่ในจุดที่ดีมากขึ้น เรียกว่าจะมีความผ่อนคลายมากกว่าเดิมสำหรับใครนะคะที่ก่อนหน้านี้เงินเข้าน้อยเงินออกเยอะ แต่เมื่อดาวศุกร์โคจรเข้มแข็งนะคะ ก็จะช่วยดึงดูดให้คุณจะมีรายรับที่มากกว่าเก่า ภาระค่าใช้จ่ายก็จะน้อยลงไปและดาวศุกร์นั้นก็ยังจะช่วยหนุนทำให้คุณมักจะได้เงินได้โชคแบบฟลุกๆ จะมีรายได้ใหม่ๆ รายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ และก็ปรากฏว่าในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนั้น ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะจะเข้าไปเสวยมาตรฐานเป็นมหาจักรในราศีกัน ก็นับว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวมังกรจะมีลาภมีผลก้อนใหญ่เข้ามาบางท่านก็จะได้รับการ support จากครอบครัว จะได้เงินจากที่บ้านนะคะ จากผู้ใหญ่นะคะ คนค้าขายคนทำธุรกิจก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหมุนเนาะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เดือนนี้เนาะก็จะต้องลองเน้นเลขบ้านเลขรถเป็นหลักกันนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ชาวมังกรจะมีทั้งดาวอาทิตย์กับดาวพุธสลับกันเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของคุณ ดังนั้นแม่หมอมองว่าสถานการณ์ความรักไม่ค่อยดีนะคะ คนที่มีคู่มีแฟนจะต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปากเสียง การพูดจาประชดประชัน หรือมักจะไปขุดคุยเอาเรื่องเก่าๆเข้ามาเป็นประเด็น และช่วงนี้ตัวของชาวมังกรนั้นก็จะใจร้อนอารมณ์ร้อนง่ายแบบไม่รู้สาเหตุนะคะ ก็ยิ่งจะทำให้มีปัญหาบานปลายกันไปใหญ่นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของมือที่สามรักสามเศร้ารักซ้อน ก็อาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนจะต้องไปพบเจอกับตัวเองก็ได้ ส่วนใครที่ยังโสดนะคะ แม่หมอมองว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่นะคะ ถึงเจอไปนะคะ เดี๋ยวพอดาวศุกร์ย้าย ก็จะกลายเป็นปัญหากลายเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจได้ในภายหลังนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สำคัญมากๆในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสภาวะทางจิตใจนะคะ ด้วยสงครามข่าวสาร คอนเทนต์ต่างๆที่มีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาในช่วงนี้ แล้วถ้าเราเผลอไปฟังไปดูไปเสพเยอะๆ ก็จะทำให้คุณมีอาการเครียดได้นะคะ ดังนั้นแม่หมอแนะนำว่าเสพข่าวดูข่าวแต่พอดีนะคะ ถ้าหากว่ามันไม่ไหวก็จะต้องออกไปหาทำในสิ่งที่เราสบายใจ โลกมันไม่ได้แตกในวันนี้พรุ่งนี้ค่ะ แต่ถ้ามันจะแตกขึ้นมาจริงๆ ไม่ใช่แค่ชาวมังกรนะคะ แม่หมอก็ไม่รอดเหมือนกัน ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวเหงาเลย ส่วนดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ ที่เข้ามาเล็งลัคนาเกิดก็สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนก็ขอให้ระวังการที่จะพลัดพรากจากลา หรือว่าจะเกิดการเจ็บป่วยไข้ไม่สบายนะคะ ส่วนตัวของคุณเองก็จะต้องระวังจะไข้ขึ้นจะตัวร้อน หรือว่าจะเป็นร้อนในก็ได้ในช่วงนี้ค่ะ ในส่วนวันที่ทะเลาะกับแฟนหรือว่ามีปัญหากับคนใกล้ชิดกับคนข้างบ้าน จะได้แก่วันที่ เก้า สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่หนึ่งถ้วย เก้าเหรียญ และสามคทา เอาละค่ะ ชาวมังกรทั้งหลายคะ กรกฎาคมนี้ก็น่าจะเป็นเดือนที่คุณจะมีความผ่อนคลายสบายใจมากขึ้น เพราะว่าไพ่ใบแรกของคุณจะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยที่หมายถึงบรรยากาศของความสุขความสบายใจ การที่คุณจะได้เห็นความหวังครั้งใหม่ หรือเห็นโอกาสในการเริ่มต้น เอาล่ะก็อาจจะเป็นงานใหม่เป็นความรักใหม่ หรือคุณจะได้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในชีวิต และดาวศุกร์ที่โคจรในปุตตานั้นก็จะช่วยหนุนให้ดวงชะตาของคุณช่วงนี้ จะเกิดความราบรื่นสมหวังในชีวิตด้วยค่ะส่วนไพ่เก้าเหรียญไพ่ใบต่อมาก็เป็นสิ่งที่สื่อว่าใครที่ต้องอดทนเคยเหนื่อยเคยหนักมามากนะคะ ก่อนหน้านี้ ถือว่าจากนี้ไปคุณจะได้ชมนกชมไม้มีมีความสบายใจที่มากขึ้น อ่ากรกฎาคมนะคะ คุณจะได้ค่าเหนื่อยได้ผลตอบแทน คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณอดทนมานานนะคะ อาจจะได้ใช้เงินกับการพักผ่อนการเดินทางท่องเที่ยวและเก้าเหรียญนั้นก็ยังหมายถึงผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินปันผลนะคะ หรือบางทีซื้อหวยไม่ถูกมาหลายงวด งวดนี้คุณก็อาจจะได้ทุนคืนมาบ้าง จะได้ถูกรางวัลใหญ่กับเขาสักทีนะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายในเดือนนี้จะเป็นไพ่สามคาถานะคะ ที่สื่อถึงการมองหาเป้าหมายในอนาคตเอาล่ะชาวมังกรถ้าหากคุณลองตัดความรู้สึกออกไปแล้วใช้เหตุผลคิด คุณจะค้นพบนะคะว่าอะไรกันแน่คือเป้าหมายที่คุณต้องการสามคาถานะคะ โดยภาพรวมนั้นถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมองไปข้างหน้า เพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ๆ หลายคนก็อาจจะกำลังวางแผนนะคะ ในเรื่องของชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะย้ายงานเปลี่ยนงานย้ายบ้าน อยากจะเปลี่ยนแปลงเส้นทางในชีวิตดังนั้นก็อาจจะถึงเวลาแล้วค่ะชาวมังกรที่คุณจะต้องเลือกจะต้องตัดสินใจ จะต้องลงมือทำเปลี่ยนจากความคิดให้เป็นความจริง และถ้าคุณมีความพร้อมมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่มากพอ ก็ลงมือทำกันได้เลยนะคะ ถือว่าคุณกำลังจะได้พบกับความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงในอนาคตกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือใครเนาะใจดีอยากจะช่วยเลี้ยงกาแฟแม่หมอนะคะ ก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks หรืออย่างน้อยเนาะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ